ॐ नमः शिवाय, ॐ नमः शिवाय।
สวัสดีชาวลัคนาราศีกรกฎค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปการพยากรณ์ทั่วไปในเดือนกุมภาพันธ์ 2565 นะคะ เดี๋ยวมาดูกันว่ากรกฎเดือนนี้จะได้เศียรปู่เศียรไหนบ้างนะคะ ปู่อยากจะบอกอะไรบ้าง อาจารย์ก็จะบอกแค่เรื่องสำคัญสำคัญนะคะ ถ้าเรื่องไหนที่แบบว่า มันไม่สำคัญก็จะไม่บอกนะคะ เพราะว่าทุกคนมีอุปสรรคในชีวิตอยู่แล้วล่ะค่ะ ทุกเรื่อง นะคะ ก็ จะบอกแต่ ส่วนที่สำคัญสำคัญที่ปู่ที่เทวดาท่านให้บอกก็แล้วกันนะคะ เพราะว่าดวงนี้ก็เป็นไกด์ไลน์ให้อยู่แล้ว ก็บอกแต่ส่วนสำคัญ ส่วนใครที่อยากจะเช็คดวงชะตาหรืออะไรก็ติดต่อน้องแชมป์เข้ามาได้นะคะ ถ้าเราบุญวาสนาตรงกันอาจารย์ก็จะ ดูให้ทุกคนนะ คือจะช่วยบอกช่วยแนะนำให้ในทุกๆคนเลยนะคะ เพราะว่าอย่างคนที่เคยดูกับอาจารย์แล้วทางโทรศัพท์เนี่ย ถ้าจะได้ต้องครูบาอาจารย์ให้สอนสมาธิก็จะสอนนะคะ ก็จะสอนให้ แต่บางทีก็เลยเวลากินเวลาคนต่อไปบ้างอะไรบ้าง เพราะบางทีมันจำเป็นที่ต้องสอนนะคะ ก็ใครเคยดูด้วยก็ต้องขออภัยตรงนี้มาด้วยนะคะ ก็สอนให้แบบไม่มีกั๊กแล้วมันก็เลยนานหน่อยนะ ทีนี้ เศียรของชาวลัคนาราศีกรกฎทั้ง5เศียรนะ เศียรแรกจะได้เศียรของพระศิวะนะคะ ส่วนใบนี้เป็นเศียรของปู่ศรีคุสุวรรณ <coughs> ปู่นี่ก็จะโดดเด่นทางเมตตามหานิยมนะคะ ทางมหาเสน่ห์นะ เพราะว่าปู่จะเป็นครูสายลิเก นะคะ อันนี้คือเศียรพระอินทร์ เศียรพระอินทร์ก็มี ท่านมีพาหนะเป็นช้างเอราวัณเนาะ หลายๆคนก็น่าจะรู้ประวัติท่านอยู่แล้ว <coughs> แล้วก็อันนี้คือเศียรพระอิศวร คนนี้กับคนนี้จะเป็นคนเดียวกันนะคะ คนเดียวกัน แล้วก็อันนี้เป็นเศียรของปู่ยมหรือปู่พญายม บางคนเห็นเศียรไพ่สรุปเป็นเศียรปู่ยมเนี่ยอาจจะกลัวนะ <laughs> แต่จริงไม่ต้องกลัวนะคะ ถ้าใครไม่ก่อกรรมทำเข็ญไม่สร้างบาปเนี่ย ยังไงก็ไม่ได้อยู่กับปู่อยู่แล้วนะคะ ซึ่งอาจารย์เชื่อว่าชาวกรกฎทุกคนเป็นคนดี สร้างความดีนะคะ ขึ้นสวรรค์แน่นอนไม่เจอปู่หรอก นะ <laughs> เพราะอาจารย์ก็ไม่อยากเจอปู่เหมือนกัน <laughs> อยากเจอแต่ไม่อยากอยู่กับปู่ <laughs> อยากกราบปู่เฉยๆ ในเดือนนี้ คุณได้เศียรพระศิวะ แล้วคุณก็ได้เศียรพระอิศวร ในไพ่สรุปก็คือเป็นคนคนเดียวกันนะคะ เดือนนี้ พลังหรือว่าความคิดความอ่านอะไรของคุณเนี่ย หรือว่าความรู้ทั้งหมดที่คุณได้มาในศาสตร์ใหม่ๆสิ่งใหม่ๆอ่ะ เหมือนกับว่าคุณ จะได้รับพลังจากพระศิวะหรือพระอิศวรเจ้านี่แหละ นะคะ มันจะอาจจะมีไอเดียแปลกๆ มีอะไรแปลกๆขึ้นมาในการทำธุรกิจ หรือว่าในการสร้างเงินสร้างอาชีพของคุณอ่ะ เหมือนคุณจะมีไอเดียทำอะไรใหม่ๆ มีความคิดสร้างสรรค์ใหม่ๆเลยอ่ะ แล้วคุณก็อาจจะ ได้รู้หรือบรรลุถึงศักยภาพของตัวเองเพิ่มอีกอย่างนึงอ๋อฉันทำอันนี้ก็ได้เหรอ แล้วฉันทำได้ยังไง ทำไมฉันถึงทำได้ มันจะมีคำถามขึ้นมาเลยอะว่าคุณคิดอย่างนี้ได้ยังไง แล้วคิดแล้วก็ได้เงินด้วยคิดแล้วสามารถทำได้จริงๆด้วยอะไรอย่างเงี้ย แต่สามารถทำได้ที่เห็นนะคะ สามารถทำได้ นะ ฉะนั้นเรื่องการเงินของชาวลัคนากรกฎ นะ ก็ยังไปได้ ยังมีเงินเข้ามาให้จัดการบริหารนะคะ แต่ว่า กรกฎก็จะมีกรรมเกี่ยวกับเรื่องการเงินเหมือนกัน หามาได้เยอะมันก็ออกเยอะในช่วงจังหวะนี้นะคะ ยิ่งเดือนกุมภานี่ก็ระวังเรื่องค่าใช้จ่ายให้ดีๆแล้วกัน อาจจะมีเรื่องค่าใช้จ่ายแบบไม่คาดฝัน เกิดขึ้นที่คุณจะต้องจ่ายเงินของคุณออกไปอีกนะคะ ยังจะต้องจ่ายในส่วนของงานเมื่อกี้ก็บอกแล้วว่ามีความคิดสร้างสรรค์หรือมีไอเดียอะไรแปลกๆ คือเงินได้ตรงนี้แต่มันก็จะมีเรื่องถ่ายออกนะคะ ก็ ให้เก็บกักตุนหาวิธีกักเก็บของตัวเองไว้แบ่งเจียดไว้หน่อยก็แล้วกันนะคะ แต่ถามว่างานดีไหมเงินดีไหมงานดีเงินดี แต่จะมีเหตุให้ได้ใช้เงินโดยที่ไม่คาดฝันบ้างนะคะนะ แต่ว่าก็ไม่ได้ถึงกับว่าสภาพคล่องไม่มีเลยหรืออะไรเงี้ยเงินขาดมือต้องไปกู้หนี้ยืมสินมาเพิ่มใหม่เลยอะไม่ถึงขนาดนั้นนะคะ แต่ <coughs> ถ้าเราบอกว่าแบ่งจัดสรรให้ดีเลยก็พอกินพอใช้นะคะ ยังไปได้ คนที่ดำเนินธุรกิจก็ยังดำเนินไปได้อยู่ แต่ว่าก็ให้ระมัดระวังนะคะ เรื่องค่าใช้จ่าย เขาเรียกว่าเวลาทำงานเนี่ยอย่าตัดสินใจผิดพลาด ถ้าตัดสินใจผิดพลาดเนี่ยที่อาจารย์บอกมันมีเกณฑ์ที่จะเสียเงินเป็นก้อนๆมันมีโอกาสอยู่นะคะนะ แต่ถ้าเราแบบ ทำอาชีพโดย ยืนอยู่บนความไม่ประมาทอะนะคะ มีสติตลอดเวลางานเราจะไม่พลาดเลย แล้วก็เราก็จะไม่เสียเงินเลยนะคะ จะไม่เป็นแบบที่อาจารย์ทำนายมาเมื่อกี้เลยนะคะนะมีแต่เป็นในทิศทางที่ดี เพราะว่าเงินเข้ามาเรื่อยๆเลย กรกฎทำอะไรเงินมันไหลไหลไหลเข้ามาเรื่อยๆ แต่มันมีช่องโหว่ในเดือนนี้แหละก็ระวังให้ดีแค่นั้นเองนะคะ กรกฎถ้าเกิดว่า อยากจะเปิดกิจการหรืออะไรแขนงใหม่ๆสามารถทำได้เลยนะนับตั้งแต่กุมภาพันธ์เป็นต้นไปอย่างเช่น คนเปิดร้านเสริมสวยอยู่ อยากจะเปิดร้านทำเล็บ อยากจะเปิดร้านเพ้นเล็บสปาเท้าอะไรอย่างเงี้ยคือจะขยายเพิ่มอ่ะไปในแนวเดียวกันก็สามารถทำได้เลยหรืออย่างบางคนแบบ ทำร้านอาหาร อยากจะกระโดดมาทำร้านทำผมอย่างเงี้ย คือเรามีความชอบลึกๆแต่เรายังไม่ได้ทำอ่ะมันสามารถสร้างฝันให้กลายเป็นจริงได้นะอย่างบางทีเราเปิดอย่างเงี้ยเปิดร้านก๋วยเตี๋ยวอยู่แต่จริงๆแล้วเราชอบทำผมมาเราชอบแต่งหน้าอย่างเงี้ยนะก็อาจจะแบบว่า ไปเรียนเพิ่มเรียนอะไรเพิ่มแล้วถ้ามีจังหวะก็สามารถเปิดอีกร้านหนึ่งได้แบบเนี้ยก็ลองจัดสรรดูในธุรกิจดูดีๆทั้ง แรงงานทั้งอะไรแบบนี้นะคะแต่อาจารย์มองแล้วถ้ากรกฎจับงานสองอย่างเป็นไปได้แล้วก็รวยด้วย รวยนะคะมีโอกาสที่ธุรกิจ ทั้ง 2-3 อย่างที่คุณสร้างจะมีความมั่นคงมากแล้วสร้างอาชีพให้คนอื่นได้ด้วยนะคะอุปถัมภ์คนอื่นได้ด้วยนะคะคนอื่นก็จะมีอาชีพแล้วกรกฎก็ได้บุญเพิ่มได้บุญเพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆเลยนะ เพราะว่าการงานการเงินอาจารย์ไม่ห่วงห่วงเรื่องเดียวระวังที่ว่ามันจะมีเรื่องการจับจ่ายใช้สอยส่วนเรื่องแบบสุขภาพอุบัติเหตุอะไร ก็ดูแล้วไม่มีปัญหาอะไรจากไพ่นี้นะคะไม่ได้มีอะไรเลวร้ายนะคะ นะ แต่ว่ากรกฎจะมีในส่วนของเรื่องวิบากกรรมเก่านะคะมีในส่วนของเรื่องวิบากกรรมเก่านิดนึง อันเนี้ยกรรมแต่ละคนน่ะ ก่อแล้วทำมาไม่เหมือนกันแต่อาจารย์ก็จะบอก คร่าวๆผ่านไพ่ใบนี้ว่า กรรมของกรกฎแต่ละคนไม่เหมือนกันนะคะเพราะฉะนั้นมันต้องเช็คดวงกันตัวต่อตัวนะคะ ส่วนคนที่อยากจะทำกลางๆแล้วไม่เข้ามาเช็คดวงกับอาจารย์ก็ให้ไปดูคลิปรายปีของปี65เพราะว่าในคลิปนั้นน่าจะบอกวิธีการเสริมดวงของปี65ไว้ ก็ให้ไปทำเสริมดวงตามนั้นนะคะ แล้วก็ ใครที่รู้ตัวว่าติดคำสาบานไปบนบานศาลกล่าวไปขออะไรไว้ นะคะหรือว่าเคยฆ่าสัตว์เคยทำอะไรไว้ให้ไประลึกก่อนระลึกได้เราก็รีบไปทำบุญสร้างกุศลจะไปถวายผ้าไตรสังฆทานก็ได้หรือว่า จะไปบวชสัก3วันก็ได้นะคะทำให้เจ้ากรรมนายเวรชนิดนั้นๆที่คุณเคยฆ่าไว้อย่างตั้งใจและไม่ตั้งใจ ให้ทำให้หมดเลยนะคะแล้วไอ้กรรมเก่าชนิดนี้จะได้ไม่ติดค้างกัน มันเป็นหนทางออกนะคะที่ดีที่สุดที่ให้ทำบุญแบบนี้ อย่างที่สองที่จะช่วยให้จิตคุณผ่องใสแล้วหลุดพ้นจาก กรรมตัวนี้นะคะหรือว่าวิบากกรรมตัวนี้จะส่งผลน้อยลงก็คือให้คุณสวดมนต์ นะคะสวดมนต์นั่งสมาธิทุกวันแผ่เมตตาให้เจ้ากรรมนายเวรทุกวันนะคะแล้วสิ่งพวกนี้เขาจะไม่มาแบบ ไม่มาทำให้ชีวิตคุณ แบบว่าเกิดอุปสรรคอะนะคะมันจะค่อยๆจางไป เวลาที่แผ่เมตตาให้เจ้ากรรมนายเวรเนี่ย เราจะรู้เลยถ้าเขาได้รับ เราจะมีความรู้สึกแบบ ขนลุก หรือบางทีภาษาชาวบ้านนะเขาจะพูดว่าขนหัวลุกอะไรอย่างเงี้ย <laughs> ผมมันจะลุกๆอะตั้งๆอะจะเป็นแบบนั้นอะขนตั้งอะไรอย่างเงี้ยนะเหมือนเราหนาวอะไรอย่างเงี้ยมันถ้าเราเป็นลักษณะแบบนั้นแสดงว่านั่นแหละเขาได้รับบุญแล้วเจ้ากรรมนายเวรได้รับรู้เทวดาประจำตัวได้รับรู้แล้วให้ทำแบบนี้บ่อยๆนะคะแล้วเจ้ากรรม เขาจะอโหสิกรรมให้กรกฎเอง นะเพราะแต่ละคนสร้างกรรมไม่เหมือนกันสิ่งที่อาจารย์บอกเนี่ยเป็นดูคร่าวๆไม่ได้เอาดูของใครมาดูเพราะอาจารย์ก็จะบอกกลางๆตามที่ครูบาอาจารย์ท่านบอกมานะคะถ้าปีนี้เรามีโอกาสได้ บวชเณรร่วมเป็นเจ้าภาพหรือสมทบทุนซื้อบาตรซื้อผ้าไตรซื้อจีวรอะไรทำไปเลยนะคะให้ทำแล้วบุญนี้ให้สำเร็จแก่ตัวของชาวกรกฎเอง แล้วก็ เอาบุญนี้ให้กับเจ้ากรรมนายเวร นะทั้งเจ้ากรรมนายเวรในด้านสุขภาพทั้งเจ้ากรรมนายเวรด้านการเงินส่วนที่เหลือที่อาจารย์บอกไปข้างต้นว่าคุณควรจะนึกให้ออกถ้านึกออกคือเป็นกรรมชนิดเนี่ยที่เราทำไว้ในชาติเนี้ย รีบให้ให้หมดเร็วๆเพราะว่าดวงกำลังขึ้นมีคนจะช่วยเยอะมากเลย นะแล้วเทวดาประจำตัวเขาก็จะช่วยท่านก็จะให้แต่บางทีเหมือนกับว่าหย่อนมาแล้วอะหย่อนถุงเงินมาแล้ว ทีนี้อีกกรรมอันนี้มาแล้วเอาดึงถุงขึ้นไปอีกเราก็จะเอื้อมมือไปจับดึงขึ้นไปอีกอย่างเงี้ยมันก็ไม่ได้อยู่อย่างนั้นสักทีนะคะ ก็ภายในเดือนนี้ทำให้หนักๆเพราะว่าคลิปอันเนี้ย ออกก่อนอยู่แล้วใครสวดมนต์ไหว้พระอาจารย์เชื่อว่าวิบากกรรมอันเนี้ย เขาเรียกอะไรจะมาทับเราได้ไม่นานหรอกนะคะเดี๋ยวมันจะ เบาๆท่านจะคลายให้เองนะในส่วนของเรื่องครอบครัวของชาวลัคนาราศีกรกฎ ยังเป็นไปด้วยดีนะคะดูแล้วจากในไพ่นี้ก็ยังรักสมัครสมานสามัคคีกันอยู่นะ ก็ยังไม่ได้มีเกณฑ์การเลิกลาอะไรทั้งสิ้น แล้วกรกฎจะเจอคนอุปถัมภ์ที่เป็นผู้ชายสักเกือบทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นลูกค้าเป็นพ่อเป็นลุงเป็นน้าเป็นอาอะไรก็ตามแต่ที่เป็นทางผู้ชายน่ะ หรือคนรู้จักที่เป็นทางผู้ชาย นะก็จะเป็นคนอุปการะเราเป็นคนอุปถัมภ์เราไม่ว่าด้านใดด้านหนึ่งถ้าคนไหนที่แบบต้องใช้เงินฉุกละหุกฉุกเฉินจริงๆอะไรจริงๆเนี่ย ถ้าจะหยิบยืมจริงๆเนี่ยเดือนนี้ก็ให้หยิบยืมกับผู้ชายนะคะเขาจะเมตตาให้เราหรือคนไหนที่มีคู่ที่อายุมากกว่าเราดูภูมิฐานมากกว่าเราอย่างเงี้ยอย่างสมมุติว่าเรา25 26เราอาจจะได้แฟนอายุ40อย่างเงี้ยอย่างเงี้ยถือว่าเขาเป็นผู้ใหญ่แล้วนะคะถ้าเราลำบากเขาจะเอื้อมมือมาช่วยเราหรือจะเป็นคนรู้จักก็ได้ที่อายุมากกว่าเราเนี่ยเขาจะช่วยเราให้การอุปถัมภ์ หนุนเรานะคะในจังหวะที่เราลำบาก แต่ว่าให้ระวังเรื่อง ชู้สาวนิดนึงนะคะลัคนากรกฎนะพวกคุณได้เศียรของพระอินทร์แล้วคุณก็ได้เศียรนี้อีกนะในเดือนกุมภาพันธ์เนี้ย คุณจะมีเสน่ห์มากเลยนะคะ มีเสน่ห์ดึงดูดเพศตรงข้ามมากไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นแต่ว่าเป็นคนที่มีเสน่ห์อยู่แล้วอะถ้าผู้หญิงเนี่ยเป็นคนที่รูปร่างหน้าตาดีผิวพรรณดีมีเสน่ห์คำพูดคำจามีเสน่ห์มากน่าคบหาสมาคมด้วย แล้ว คุณเป็น คนที่ฉลาดอะคนเก่ง นะบวกกับรูปร่างหน้าตาดีด้วยเวลาคุยกับใครอย่างเงี้ย ลูกเด็กเล็กแดงก็วิ่งตามกันเป็นพรวนอะเขาก็จะหลงรักอะนะเพราะว่ามีเสน่ห์ไงทีเนี้ยคนที่มีครอบครัวแล้วระวังที่สุดเลยเพราะว่าจะมีผู้ชายเข้ามานะมีผู้ชายเข้ามา 2-3 คน นะคะ <coughs> คนที่ เขาอยากได้คุณมีเยอะแยะเลยเพราะว่าเขาดูแล้ว กรกฎเนี่ยเป็นคนเก่งคือสามารถไปหนุนดวงสร้างอาชีพกับเขาได้ทีนี้มันก็จะมีคนมารุมมาตุ้มเราอ่ะเพราะว่า เขาเห็นในความเก่งของเราอ่ะนะคะเพราะฉะนั้นคนที่มีครอบครัวควรที่จะระวังที่สุดเลยเพราะว่าถ้ากรกฎ ไปตกหลุมรักใครหรือจิตใจอ่อนไหวเนี่ยเสร็จเลยนะเพราะว่าถ้าเรามีครอบครัวแล้วมันจะผิดศีลข้อ3นะคะผิดศีลธรรมให้ระวังให้ดีเพราะคุณได้เศียรพระอินทร์ในพระอินทร์ก็ ภรรยานางสนมก็มีเป็นพันเป็นหมื่นแล้วนะคะเพราะฉะนั้นให้ระวังแล้วคุณได้เศียรนี้เศียรนี้เมตตามหานิยมทางชู้สาวหรือเรื่องแฟนเนี่ยดีมากเลยเพราะฉะนั้น มีเสน่ห์เป็นพิเศษก็ให้ระวังให้ดีนะคะส่วนคนกรกฎที่โสด ก็มีโอกาสที่จะเจอคู่หรือเจอคนถูกใจด้วยนะคะเรื่องงานของกรกฎ ถ้าใครอยู่ใกล้ ช้างเอราวัณหรือว่าช้างสามเศียรให้ไปขอนะใครที่อยากได้งานใหญ่ๆงานชิ้นใหญ่ๆหรือว่าตั้งเป้าไว้ว่าจะทำอะไรอ่ะนะให้กรกฎไปขอเลยนะคะที่ช้างสามเศียรเพราะว่า <coughs> เมื่อกี้ท่านบอกมานะถ้าไปขอเรื่องงานที่นั่นให้เอาดอกบัวไป3ดอก ที่เหลือของไหว้คือเขามีอยู่แล้วแต่อาจารย์ไม่รู้ว่าตรงนั้นมีดอกบัวไหมถ้าใครอยากขอเรื่องงานเอาดอกบัวขาวไปเลย3ดอกนะคะ แล้วก็เทียนนะอย่าลืมติดเผื่อไปด้วยเพราะว่าไม่แน่ใจว่าตรงนั้นจะมีเทียนให้เราไหมให้เราเอาเทียนไปสองแท่งอะค่ะ เราต้องจุดเองไม่ใช่ไปต่อเทียนที่เขานะเพราะอาจารย์ไม่มั่นใจว่าที่นั่นเขามีขายหรือเปล่าลืมไปแล้วไม่ได้ไปนานนะคะ ทางที่ดีเตรียมไปแล้วที่เหลือก็ไปของไหว้ตามที่เขาบอกแล้วคาถาอะไรก็ท่องตามนั้นนะคะใครอยากสำเร็จเรื่องงานไปเลยท่านพ่อจะให้ นะเพราะว่าท่านพ่อฝากบอกแค่นี้ไม่ได้ฝากบอกอะไรเยอะบอกมาเท่านี้เองนะคะ เอาละค่ะชาวกรกฎนะ ขอให้ เงินทองเต็มกระเป๋าเลยนะคะ ให้สำเร็จนะใครอยากของานก็ไปขอท่านพ่อขอให้ประสบความสำเร็จเลยนะคะขอให้เฮงๆปังๆไปเลยในทุกอย่างที่กรกฎจะทำถ้าอยากจะแตกธุรกิจใหม่เรียนรู้ศาสตร์ใหม่ๆก็ขอให้ประสบความสำเร็จนะคะส่วนวิบากกรรมที่อาจารย์บอกก็บอกวิธีแก้ไปเกือบหมดแล้วการเดินทางหรืออะไรก็ยังปลอดภัยอยู่นะคะยังไม่มีปัญหาอะไรในช่วงจังหวะนี้นะคะขอให้ดูแลสุขภาพคุณและคนที่คุณรักให้ดีๆนะคะเพราะว่าโรคระบาดมีอยู่นะคะยังไม่หมดไปนะคะก็ดูแลตัวเองดีๆนะคะเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปของเดือนหน้าค่ะขอบคุณค่ะ